สวัสดีค่ะ ผู้ปรารถนาความสุขทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายบุญกับรายการ ยายบุญมาพาพบสุข มาพบกับทุกท่าน ในตอนที่ชื่อว่า รู้ว่าคนเรามีกายกับใจ พาให้พ้นทุกข์นะคะ ใจมีหน้าที่สี่อย่างคือ รู้ รู้สึก จำ คิด รู้ สิ่งที่ได้เห็น ได้ยิน สัมผัส ลิ้มรส รวมทั้งรู้ความคิดของใจ รู้แล้วก็จำได้ รวมทั้งเกิดความรู้สึก ชอบ ไม่ชอบ แล้วก็คิดต่างๆ รวมทั้งคิดสั่งให้กายเป็นคนทำนะคะ จนมีคำกล่าวว่า คนมีใจเป็นนาย มีกายเป็นบ่าวนะคะ ส่วนร่างกายมีหน้าที่สองอย่าง คือ อย่างที่หนึ่ง ทำหน้าที่ตามธรรมชาติ เช่น หัวใจ ทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งการทำงานตามธรรมชาตินี้ เราไม่สามารถสั่งการควบคุมได้ อย่างที่สอง ร่างกายทำงานตามที่ใจสั่ง ได้แก่พูดนะคะ การที่เราพูดนั้นเราตามไม่ทันว่าใจเป็นคนสั่ง เพราะเราพูดในภาษาที่เราคุ้นชิน ก็ยากมากที่เราจะตามรู้ทัน เราลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เราจะรู้ว่าเราต้องคิดก่อนที่จะพูด อีกอย่างที่ร่างกายทำตามใจสั่งก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายเดินยืนนั่งนอน ทำงานต่างๆ ก็ยากมากที่เราจะตามรู้ทัน ถ้าเราลองเต้นตามท่าทางในทีวี ก็อาจจะพอเห็นได้นะคะว่าเราต้องคิดก่อนที่จะแสดงท่าทางต่างๆ สรุปว่าคนเรามีใจและกาย
ในตอนแรกยายก็ไม่ได้คิด ยายคิดได้แค่ว่า โอ้ ตัวฉันก็คือตัวฉันนี่แหละ อยู่ตรงนี้แหละ ตัวฉัน นะคะ แต่วันหนึ่ง ยายโชคดี ยายโชคดีที่ถูกบังคับให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวังน้ำโพงหลายวันนะคะ แต่ยายเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปปฏิบัติธรรม แต่คิด คิดวางแผนไว้ว่าจะแอบไปพบลูกสาว จะแอบไปร้องคาราโอเกะไปดื่มเหล้าสนุกสนานตามที่ตัวเองทำมาเคยทำมานะคะ แต่บังเอิญขณะที่เขียนชื่อ ลงชื่อเข้ารับการอบรม มองไปเห็นหลวงพ่อซึ่งซึ่งกำลังพูดแนะนำคนที่มาก่อน เกี่ยวกับการปฏิบัติการ การปฏิบัติขณะอบรมนะคะ แล้วท่านก็มองเห็นท่านก็บอกว่า คนที่กำลังลงชื่ออยู่ก็ให้รีบลงชื่อ ส่วนกระเป๋าเอาไว้ไปเก็บทีหลัง ให้เข้ามาฟังก่อนจึงจะเข้าใจ จึงจะปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ ยายก็จำเป็นต้องเข้าไปนั่งฟังหลวงพ่อพูดนะคะ พอเข้าไปนั่งฟังก็โดนเลยนะคะ หลวงพ่อท่านบอกว่า บางคนอยากจะมีความสุข แล้วรู้ไหมล่ะว่าความสุขอยู่ที่ไหนนะคะ รู้ไหมว่าคนเราน่ะมีกายมีใจ ร่างกายนั้นดูแลมันเป็นอย่างดี ถ้าหิวก็หาอาหารที่ดี อาหารที่อร่อยๆให้มันทาน ถ้าเหนื่อยที่จะเดิน ก็นั่งรถ นั่งเครื่องบิน ถ้ามันร้อนก็เปิดพัดลม นอนห้องแอร์นะคะ ถ้ามันหนาวก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ถ้าคิดว่ามันจะอ่อนแอก็ออกกำลังกาย ให้ร่างกายแข็งแรง ดูแลกายนั้นเป็นอย่างดี แต่รู้ไหมล่ะ ว่ามีอีกส่วนหนึ่งก็คือใจนั่นแหละ เคยดูแลมันไหม ใจน่ะเป็นของแท้ จะพาเราตกนรกขึ้นสวรรค์ พาทุกข์พาสุข เคยพักผ่อนมันไหม หรือว่าให้มันทำงานทั้งวันทั้งคืน คิดโน่นคิดนี่คิดนั่น วุ่นวายตลอดวัน แม้กระทั่งนอนก็ยังให้มันทำงานให้มันคิด ฝันนะคะ นั่นก็คือฝัน อันนี้มันโดนใจยายมากเลย ยายก็เป็นแบบนั้นนะคะ ทำบุญทุกครั้งก็จะอธิษฐานแค่ว่า สาธุ ขอให้ข้าน้อยมีแต่ความสุข แต่ก็ไม่รู้ว่ามันความสุขมันอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วท่านก็พูดต่อไปอีกว่าถ้าอยากจะมีความความสุขลองมาปฏิบัติกับอาตมานะ มาปฏิบัติที่นี่ดีแล้ว มาหยุดคิดมาพักจิต มาพักจิต มารู้ตัวเอง มาดูตัวเอง ดูการทำ รู้ว่านั่ง รู้ว่าเดิน รู้ว่านอน รู้ว่าทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่ต้องคิด โดยไม่ต้องคิด แต่ให้รู้อยู่กับปัจจุบัน แล้วจะพบความสุขอย่างที่ไม่เคยสุขมาก่อน อันนี้ยายก็ว่า เอ๊ะ หลวงพ่อท่านพูดจริงหรือเปล่า จะลองพิสูจน์ดูนะคะ แต่วันนั้นก็ได้แอบไปพบลูกก่อนนะคะ เพราะว่าได้สัญญากันไว้แล้ว แล้วก็กลับมาปฏิบัติอย่างจริงจัง อย่างเข้มข้นมากเลยนะคะ จนผ่านไปสามวัน เป็นครั้งแรกที่ยายได้สัมผัสกับความไม่ฝันว่าความไม่ฝันนั้นมีอยู่จริงนะคะ ก็ยิ่งมีความมั่นใจแล้วก็ยิ่งปฏิบัติแบบเข้มข้น ตลอดเวลาไม่พลาดเลยอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวรู้นะคะ ซึ่งรู้ดี ซึ่งตรงกับที่ยายกำหนดก็คือว่ารู้ดีนั่นเองนะคะ แล้วพอจบการอบรมยายก็ได้คำตอบว่า ความสุขจากการอยู่กับตัวเอง กับการอยู่กับปัจจุบัน กับการรู้ดีนั้น มันเป็นอะไรที่ไม่มีคำอธิบาย อย่าลืมนะคะว่าเรามีกายกับใจ อย่าลืมดูแลร่างกายของเราให้ดี และอย่าลืมที่จะแบ่งเวลาที่จะดูแลจิตใจของเรานะคะ พักจิตของเราบ้าง บางทีการทำงานที่สับสนวุ่นวาย หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าเราพักจิตให้เขาได้พักผ่อนบ้าง อาจจะทำให้เรานี่ได้คำตอบในการแก้ปัญหา ได้คำตอบในการดำเนินชีวิตของเรา ก็ลองนั่งสมาธิ หรือนอนก็ได้นะคะ นอนนิ่งๆ ดูลมหายใจ เราก็จะมีคำตอบให้ตัวเอง ถ้าเราจะหาคำตอบ ถ้าเราจะพักผ่อนจิตของเรา นอนนิ่งๆ ดูลมหายใจเข้าออก แล้วก็หลับไป เราก็จะมีความสุขฝันดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้เวลาในการดูแลร่างกายของเรา และให้เวลาในการดูแลจิตใจของเราบ้างนะคะ
สุดท้ายนี้ ยายก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงดำเนินชีวิตไปในทุกวันอย่างมีความสุข ตราบที่เรายังมีลมหายใจนะคะ เจอกับยายบุญในยายบุญมาพาพบสุขตอนต่อไป สวัสดีค่ะ